ค่ะ Chevrolet Colorado นะคะ รถคันนี้เป็นปี 2013 นะคะ เกียร์ธรรมดา 5 Speed ค่ะ ทรงสวยเครื่องเดิม 2,500 ซีซีนะคะ น็อตไม่ขยับค่ะทุกท่าน ทรงหล่อตามรูปนี้เลยนะคะ แม็กขอบ 18 ค่ะ ขับทางไกลได้นะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายๆค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เลขไมล์ 200,000 กว่าโลค่ะ ซึ่งเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ พาเข้าศูนย์ตลอดเลยค่ะ ตัวรถสวยนะคะ สีเดิมบาง มีรอยบ้างตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะคะ โหลดจัดทรงมาสวยไม่กระด้างด้วยค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักนะคะ ภายในสวยสะอาดแอร์เย็นเจี๊ยบค่ะทุกท่าน เพลงมีฟังนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ ราคา 219,000 บาท สนใจคันนี้นะคะ มีเล่มให้ครบพร้อมโอนค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ ภาษีพรบไม่ขาด ติดต่อดูตัวจริงได้แถวสามพรานจังหวัดนครปฐม เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป สนใจติดต่อทักเข้าไปได้นะคะ หลายช่องทางเลยทีเดียว ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ ด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลให้ชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ